ดูนะทุกคนดิ แบบสวยมาก นี่โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ใหญ่มาก ดูนะทุกคนอ่ะก็จะ ไปแบบนี้เนี่ยเนาะ ดู สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะทุกคนอ่ะก็ จะมาหา ใบไม้นะครับทุกคน ใบที่ใหญ่ๆนะทุกคนนี่นะทุกคนใบใบตัวนี้เนาะ โอเคไปกันเลยทุกคน นี่ทุกคน ตอนนี้อาก็เจอแล้วทุกคนดู ดูนี่นะทุกคน เฮ้ยแต่ว่า อันนี้มันเล็กเกินไปนะทุกคน เล็กเกินไป คือแบบ เล็กนะทุกคนเอาไม่ได้ ดูนะครับทุกคนดู วี วีนะทุกคน อ่า ทุกคนดิ แบบสวยมากเลยทุกคน โอ้โหสบายมาก ตอนนี้นะทุกคนอาก็เจอกดใหญ่นะทุกคนดู นี่คือกดใหญ่เลย คือแบบ ไม่รู้ว่าจะเอาไปไม่รู้ว่าจะไปเอายังไงนะทุกคน คือไปสูงนะทุกคน อาก็ต้องหาวิธีเช่นก็อันตักกดต้นไม้แล้วก็ขึ้นนะทุกคน โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีตั้งเจ็ดไป นี่ตอนนี้นะทุกคนอาก็ ไปเอามาหมดแล้วนะดู เรียบร้อย อาไม่รู้แล้วทุกคนว่าตอนทำยังไงถึงจะเอาไปได้เนาะเพราะว่า มามากับพ่อแล้วทุกคนแต่ว่า พ่อพ่อกับผมเนี่ยพ่อกับผมเนี่ยอ่าแยกย้ายกันหาก็เลยแบบ ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนาะ ทำดู จะลองทำดูนะทุกคนดูคือแบบใหญ่มากเลย ดู ใหญ่มากเลยทุกคนดู ดูครับ เนี่ยเนี่ยตัวตัวเราเองนะทุกคนก็เลยแบบเอาเอาใบมาใส่นะทุกคนแบบ หายตัว หายตัวเลยทุกคน แบบใหญ่มาก เหมือนอาจจะทำแบบนี้ทุกคนแบบต้องแยกแบบนี้ นี่แค่นี้นะทุกคนไม่รู้ว่าจริงไหมจริงไม่รู้ทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนแต่ว่าไม่รู้ว่าต้นทำต้นพบไปยังไงนะทุกคนในป่าเนี่ยเออคือแบบมาไกลมากไงก็เลยแบบพับไม่ได้ไงคือแบบพับแบบนั้นไม่ได้ไงอันเนี้ยดูนะดูนะแบบพับแบบนี้ไม่ได้ไงเกิดแบบนี้ไม่ได้อ่ะเออแบบมันเยอะเกินไงดูดูทำยังไงดีไม่รู้ทีนี้พ่อก็ไม่อยู่ด้วยดูนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำได้แล้วนะครับแล้วประเด็นก็คือมันแตกหมดเลยมันแตกหมดเลยไม่ได้เลยนี่เนี่ยมันแตกหมดเลยอ่ะดูมันแตกหมดเลยอย่างน้อยเราก็ต้องทำได้อย่างน้อยนะทุกคนเราก็ทำได้นะถึงใบใบแตกก็ไม่เป็นไรเพราะไม่เคยทำนะทุกคนโอเคเราก็ไปหาต่อกันไปกันเลยเจออีกแล้วนะทุกคนนี่เนี่ยเอาได้นะทุกคนเอาได้อยู่นี่ก็คือหนามนะทุกคนคือแบบคมมากเลยมีทุกอันนะทุกคนก็เลยแบบขึ้นไม่ได้เนาะถ้าตอนนี้นะครับทุกคนอาก็ได้ในระหว่างทางได้นกหนึ่งตัวนะทุกคนอาก็เลยย่างกินนี่อาได้แค่นี้นะทุกคนคือแบบมาก็ไกลมากก็เลยแบบอาเนี่ยเอาจะเอาไปไม่ไหวอะไรไปวันนี้แหละโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะสุดแล้วนะทุกคนเนี่ยใหม่มัดเลยใหม่หมดเลยโอเคกินข้าวก่อนนะครับทุกคนกินข้าวกันนะครับทุกคนอ่ะก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เลยแบบมีแต่ว่ากลับนะทุกคนกลับเลยถ้าถ้ามีในระหว่างทางก็จะเอาไปด้วยแล้วถ้าไม่มีก็จะกลับแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ อาก็เจอในระหว่างทางนะทุกคน แบบนี้ นี่ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะ นี่ แบบ แล้วก็ตัวนั้นก็มีด้วยนะทุกคน ตัวนั้นอะ ในระหว่างทางเนาะทุกคน ดูนะทุกคน อาก็จะไปแบบนี้แหละเนาะ ดู นี่ก็คือเก็บในระหว่างทางเนาะทุกคน อ่ะเก็บแค่ตรง เก็บแค่ต้นเดียวนะทุกคน โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ ต่อไปก็จะไม่เอาแล้วทุกคน คือแบบวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วทุกคน โอเคครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ